และนี่ก็คือเวลาที่แม่ของคุณโทรเข้ามาขณะที่อยู่กับเพื่อน มันก็อย่างงู้นอย่างนี้แหละโถยเฮ้ยแม่โทรมาไงแม่ แรงอีก แรงอีก สวัสดีครับหน้าร้อนตอนนี้ผมกำลังใส่หมวกกับปลาแล้วก็จะไปงานปาร์ตี้ โอ้ยน่ารักจุงเบยโอ้ยสุดยอดน่ารักน่ารักโอ้ยทนไม่ไหวขอหยิกหน่อย <laughs> ชิบหายแล้วแม่สิบเอ็ด missed call กูตายแน่ๆและนี่ก็คือวิธีการตื่นแบบเซ็กซี่ เอ๊ะ ชะชะเฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำซีเรียลขั้นแรกต้องมีนม ไม่นี่มันอะไรกันเนี่ยนมหมด
เอาละเริ่ม beatbox ได้ โอเคไอสัตว์น้ำลายเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
จะจีบผู้ชายอย่างง่ายง่ายว่าไงหนุ่มๆ
อีกเลยควายเอ้ยว่าอย่างนั้นนะ
ติดต่อพวกเราได้ที่เจ็ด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  What the fuck? และนี่ก็คือเวลาคุณไปซื้อของแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิม
นี่ใส่แม่งเลย
เอาไปเก็บ
เก็บเก็บ
จะเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วโอ้ย มึงหลบไปเหรียญโอ้โหหนึ่งบาทกูก็เก็บและนี่คือวิธีการเนียนเมื่อคุณหน้าแตกเฮ้ยไงว่าไงเพื่อน
เฮ้ยหน้าแตก
ไม่พบกันนานเลย
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนเต้นเนียนเต้น
มาจุ๊บมาชิบและนี่ก็คือวิธีการเนียนเมื่อคุณล้มโอเคถ้าหากคุณล้มนะครับให้ทำตามผมเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยโอ้ยล้มเฮ้ยฟิตร่างกายฟิตร่างกาย โอ้โหดูนั่นสิโอ้ยมึงหลบไปไก่ใครก็ชอบ ใครเปิดเพลงบ้าอะไรเนี่ยปิดเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
Baby lock them door and turn the lights down low.
โอ้ยทำมั่งดีกว่าเฮ้ยชิบ กูเศร้า มึงดู มึงดูทิชชู่ ให้เพื่อนขอกินไอติมหน่อยเด้ก็ได้แต่แค่ช้อนเดียวนะ
ขอเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อย
อย่างพ่อเนี่ยนะแก่ก็แก่จะเดี๋ยว
กูไปละ
อากาศสดใสจุงเบยกลับเข้าบ้าน โอ้ยให้ตายสิ นี่เห็นไหมฉันยุ่งอยู่ และนี่คือการหัวเราะโดยที่ไม่ต้องยิ้ม คริสตินตื่นได้แล้วนี่เช้าแล้วไปโรงเรียน
อืม
ตื่นไม่ตื่นใช่ไหมมึงไม่ตื่นใช่ไหม และนี่คือวิธีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำใช้ได้ไหม ไม่ อย่าทำสบู่ตกในห้องน้ำ จุ๊บ อุ๊ยสบู่ตกเก็บแป๊บ เฮ้ยเพื่อนนี่สายแล้ว
เฮียแล้วไง
เอาเสื้อไป
เฮีย